แล้ว เนื่องจากว่ายุคไอทีดิจิตอล เราสามารถที่จะป้อนข้อมูลผ่านมือถือก็ได้ พอกด save ปั๊บ มันก็ไปส่งข้อมูล เหมือนกับว่าเราได้ลงทะเบียน เราได้กรอกข้อมูลไปแล้ว เรามักจะเจอคำถามในระบบบอกว่าให้คุณยอมรับ เคย มีไหมครับ ให้กดปุ่มยอมรับนั่นยอมรับนี่ให้ตกลงโอเค ใช่ไหมครับ ใช่ ตรงนี้แหละครับ มันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับกฎหมายจริยธรรม และเกี่ยวข้องกับข้อที่1นะครับ คุณไปธนาคาร คุณ ลำบากไหม แต่ยุคนี้เปิดมือถือขึ้นมา แตะปั๊บ SCB Easy กรุงไทย โอนตังง่ายไหมครับ มันง่ายมากเลยสักพักหนึ่งเงินเราหมด ใช่ไหมครับ ใช่ ทุกครั้งที่คุณโอนตังมันจะได้สลิปเป็นอิเล็กทรอนิกส์ใช่หรือไม่ ใช่ แล้วมันก็จะ save ลงเครื่องเราเลยใช่หรือไม่ ใช่ ตรงนั้นแหละครับแม้มันจะไม่เป็นกระดาษเหมือนในอดีตแต่มันคือข้อมูลที่เราจะเอาไว้ใช้ยืนยัน เอาเงินเราออกเงินเราเข้า หรือแม้กระทั่งว่าเงินเราหาย มันมีหาย จากระบบไปแต่เราไม่เคยไปทำธุรกรรมตรงนั้นมันหายไปเองมันเป็นไปได้ยังไงแสดงว่าอาจจะมีโจรกรรมไหม แล้วมือถือมันดีไหมครับมันแจ้งเตือนกันได้ขึ้นมาเงินคุณออกไปเท่านั้นเท่านี้ เอายังไม่ทันทำอะไรเลย ออกไปแล้ว เรามีมันมีข้อดีเนาะมันมีข้อดี ทีนี้ถ้าเกิดข้อเสียขึ้นมาแล้วล่ะครับ เช่นเราสงสัยว่า ระบบมันเอาเงินเราออกไป ทั้งที่เราไม่ได้ทำ เราเอาหลักฐานตรงนี้ไงครับ เอาสลิปล่าสุดไปดูว่ายอดเงินมันเหลือเท่านี้ แต่ทำไมตอนนี้มันเหลือเท่านี้มันหายไปได้อย่างไร เพราะฉะนั้นไอ้สลิปที่เป็น ดิจิตอล อยู่บนหน้าจอแล้วก็กด บันทึกไว้ในมือถือ แคปไว้ไปยื่นให้ธนาคารดู นี่มันหายไปหมื่นเนี่ย เป็นไปได้ยังไงหายหมื่น ฉันไม่เคยทำอะไรตรงนี้เลยยืนยันได้เห็นไหมครับกฎหมายมันคุ้มครองว่าไอ้ ที่เป็นข้อมูลดิจิตอลอยู่บนมือถือออกโดยธนาคาร เราไม่ได้ทำเองถูกต้องไหม ไปยื่นให้ดูได้เป็น ข้อเรียกร้องทางกฎหมายได้เข้าใจไหมครับ ดีไหมล่ะต่อไปครับกฎหมายเกี่ยวกับลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ ปัจจุบัน ถ้าสมมติผมเป็นผู้บริหาร ผมบินไปฮ่องกง ออฟฟิศอยู่เมืองไทย แล้วเลขาบอกว่าท่านครับ มีเอกสารด่วนที่ท่านต้องเซ็น ถ้าเป็นในอดีตเซ็นยังไงอ่ะ10 ปีที่แล้วเซ็นยังไงอ่ะ ก็ต้องให้คนที่ไว้ใจเซ็นแทนถูกต้องไหมผู้มีอำนาจคนที่2 3 4แต่ปัจจุบันนี้ครับ เอกสารมาในรูปแบบของดิจิตอลผมมีแท็บเล็ตปั๊บผมเห็นเลยตรงนี้เซ็น ผมก็หยิบ stylus pen มันเป็นปากกาหัวมันไม่มีหมึกหรอก แต่พอขีดเขียนลงไปปั๊บ มันก็จะเป็นลายเส้น บันทึกลงไปในแท็บเล็ตผมแล้วผมกดปุ่มส่งปั๊บมันจะถึงมือของเลขาผม แล้วเลขาผมก็เอาไปปริ้นหรือส่งต่อให้คู่ค้า ว่านายได้เซ็นแล้วบอสได้เซ็นแล้วมาจากฮ่องกง มันก็จะมีระบบตรวจสอบลายมือด้วยนะ ผมเซ็นอะไรไปมันเหมือนไหมกับลายเซ็นต้นฉบับ ดีไหมครับอย่างนี้ สะดวกนะนักธุรกิจก็ชอบแล้วถ้าเกิด ลายเซ็นไม่เหมือนมีการปลอม มีพวกมิจฉาชีพเซ็นปลอม ถึงไม่ใช่กระดาษเป็นแบบดิจิตอลแต่เรารู้ว่านี่ไม่ใช่ลายเซ็นเรา เป็นแบบดิจิตอลคือเปิดขึ้นมาปั๊บเอาแท็บเล็ตมาให้ดูเนี่ยไปเจออันเนี้ยไม่ใช่ลายเซ็นผม ไม่ใช่กระดาษไม่ต้องปริ้น แต่มันเซ็นแทนผมในดิจิตอล เอาผิดได้ไหม ได้เห็นไหมมันมีกฎหมายรองรับแล้ว ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ เขาไม่รองรับหรอกมันต้องเป็นกระดาษปริ้นออกมา มาเสียเวลาเซ็น ถูกต้องไหมครับ เดี๋ยวนี้ดิจิตอลแล้ว ตอนนี้ข้อ2มาละ ก่อนจะไปข้อ3ข้อ4เชิญพักเบรกก่อนกองทัพเดินด้วยท้องใช่ไหมครับ